สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Hungry Shark เอ้ย ไม่ใช่ Hungry Dragon นั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าไซส์ M นั่นเองเป็นไซส์ที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะทุกคน เป็นไซส์ที่เหนือขึ้นมาจากไซส์ S ที่เป็นไซส์แบบว่าไซส์2ตัวนี้นะ ซึ่งผมรีวิวไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยโทนี่ดากอนนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนนะ ต้องไปลองเล่นกันเลย เดี๋ยวผม อันเนี้ยลูกน้องผมจะใส่อันนี้ไปแล้วกันนะ เอาไว้ไปพ่นไฟ ต่อมาเอาอะไรดีมาโพนี่ มีอะไรวะ เอานี่กันนะ เท่ดี ไม่ใช่หรอก น่ารักดีเอ้ย แต่ว่าทุกคน ตอนนี้ผมสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้ถึง3ตัวพร้อมๆกันแล้ว แต่ก่อนนะผมใส่ได้แค่2ตัว ตอนนี้ผมใส่ได้3ตัวไปเลยที่แบบ อู้ ดีดีดีอันนี้ดีมาก ไปเลย3ตัวก็3ตัวมา แต่แบบนี้ <coughs> ทุกคนจะได้เสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าแถวบ้านผมเขาประกาศอะไรไม่รู้ <laughs> ไปดูก็เริ่มกันเลย มาแล้วโอ้โหตัวเราโคตรใหญ่ทุกคนมันไม่ได้โคตรใหญ่แต่ว่ามันใหญ่กว่าก่อนนะทุกคนผมว่าใหญ่กว่าพวกไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่ตัวมันช้าๆนะไม่อุ้ยตัวมันช้าๆว่ะทุกคนโอ้ยผมเจอข้อเสียมาแล้วเนี่ยตัวมันช้ามาก งำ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 ตัวมันปากเล็กก็เล็กแต่ว่าตัวมันใหญ่อยู่นะ กินเลยกินเลยอันนี้โอ้โหเราเจอวัวอูวัวมันร้องไงวะอูดอูดอูดป่ะหรือว่าอ้าวมันเป็นหมูไม่ใช่หรอไม่ใช่วัวซะหน่อยโอ้ยกระต่ายบินได้เรียบร้อยผม level up แล้วอันนี้เราก็กินคนได้กินอะไรได้อีกอ่ะอันนี้กินได้ไหมโอ้ยมันคือเศษขยะอ๋อมันไม่ใช่กระดาษมันไม่ใช่ขยะมันเป็นกระดูก อ่ะช่ออันนี้ระเบิดกินได้ยังวะเอาเดี๋ยวเอาระเบิดก็ยังกินไม่ได้ทุกคนอย่าไปหากินนะผมลองกินให้แล้วนะในตัวเอ็นอ่ะระเบิดอันนี้ระเบิดไฟเรากินไปก่อนกินอะไรล่ะกินไม่ได้นี่หูเราก็สามารถกินตัวแรกใส่แบบว่าใส่แรกได้ด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดตัวนี้นี่ไงงำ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  งำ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 นกอินทรี ทุกคนเวลาเจอนกอินทรีก็อย่าลืมกินกันด้วยนะเพราะว่ามันจะกัดเรานะถ้าเราไม่กินมันอ่ะ อ่ะเจ้าบินขึ้นมาข้างบนมีอะไรเปล่าโอ้ไม่มีอะไรนี่มันคืออะไรกินก็บรินอ่ะแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนตัวนี้มันเล็กมากแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะทุกคนบอกตรงนี่ความแจ๋วของมันคืออะไร ผมก็ยังไม่รู้นะว่าความแจ๋วของมันคืออะไร <laughs> ผมกำลังหามันอยู่นะ พูดไปงั้นแหละโอ้โห นกอะไรนกสีนกหลากสีเหรอมีหลายตัวจังอะงำงำงำกินให้หมดเลยโอ้โหผมได้โกลาละมาเลยเอ้ยมันไม่ใช่โกลานี่คืออะไรไฟรัช โอ้โหนี่ก็สามารถเผามันได้เลยไอ้พวกยักษ์เนี่ยโอ้โหเจ๋งว่ะอันนี้คล้ายๆแมงกะพรุนแต่มันคือผี อ้ายไงคือผีเหรอใช่เราคือผี นะฮะ อันนี้กินกับลิ้นอ่ะกินไปก่อนนะ งานี่ไงขอพังไปก่อนเลยแล้วก็โอ๊ยเจ็บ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  นี่ไงเราต้องช่วยคนอ่ะแต่เราไม่ได้ช่วยคนนะเรามากินคนเฮ้อเรามากินคนที่มันอยู่ในกรงขังนั่นเองงำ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 กินไปก่อนนะ อะชัวเราก็บินลงมาข้างล่างมีอะไรดูสิไหน ข้างล่างมีอะไรเปล่าคะวันนี้ผมจะมา สอดส่องแล้วก็ดูลาดตระเวนนะครับอันนี้เราชนได้ไหมอ๋อนี่ต้องใช้ไซส์ L ทุกคนอย่าไปชนนะแต่อันนี้ชนได้อันนี้ชนได้แล้วก็อันนี้ชนได้เนี่ยหมั่นไส้มันนานละหมั่นไส้มันนานแล้วตั้งแต่กูอยู่ไซส์ M ฆ่าไม่ตายสักทีโอ้โห ยำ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 อร่อย อร่อย จุดนี่ไงชนไปอีกที ชนเอาอย่ามาอุสะบัดใส่ผมเอาไว้ อย่านะอย่านะอย่านะนี่ไงเอาชนไปก่อนเรียบร้อยไส้แตก แล้วก็โอ้โหดูคนสีทองดิมันวิ่งหนีอะไรผมขนาดนั้นนะ เราเป็นแค่มังกรนะจะวิ่งอะไรขนาดนั้นน่ะไม่เข้าใจเลยจริงๆโอ้ my god ที่นี่อ๋อผมได้โกลัสแล้วทุกคนผมเก่งไหมผมมีโกลัสแล้วด้วยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เวลาโกลัสมันก็จะรู้สึกว่า ไฟมันใหญ่กว่าเดิมนะทุกคนไฟมันใหญ่กว่าพวกแบบไซส์ M นะทุกคนวันนี้มันก็อยู่ไซส์ M นี่ใช่หรอเออมันใหญ่กว่าไซส์ S เออผมพูดผิด <laughs> ผมพูดผิดไปตลอดเลยเมื่อกี้อ้าวขอโทษด้วยทุกคนทุบงำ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 นี่เราไปข้างล่างได้ไหมเรียบร้อย level up แล้วด้วย เราไปได้ไหมนี่เราจะไปกินฉลามเราจะมาเป็น Hungry Shark World นั่นเองอ๋อแต่มันไม่ใช่นะยชอเราก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยพร้อมกับทำลายไม้ นี่ไงทำลายไม้เราเจออะไรเอเลี่ยนเหรอมันคล้ายๆแมงกะพรุนเลยมั้ยไม่ใช่แมงกะพรุนมันเหมือนปลาปักเป้าเวลาถ้าบอกว่าเรารอให้มันแบบมันพองตัวเราจะกินมันไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมไซส์ M ละผมกินมันได้ ยำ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 อร่อยมากเลยครับ อันนี้อะไรไฟฟ้าช็อตเหรอแต่เราไม่โดนช็อตนะแปลกแฮะมีไฟฟ้ารอบตัวแต่ไม่โดนช็อตอ๋อจออ๋อจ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 อโอ้ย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 ตัวเจ็บเจ็บเจ็บ งำ งำไปก่อนนะ อ่ะกินได้ไหมกินได้โอเค โหนี้ก็กินได้ปะเออกินได้งามไอหมูป่าไอนี่มันหมูป่านี่ว่าหมูป่าบินได้เฮ้ยเจ๋งดีว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรดอกไม้ดอกไม้พ่นพิษเหรอเดี๋ยวนะชีวิตนี้ผมยังไม่เคยเจอดอกไม้ที่มันพ่นพิษเลยโอ้ยโอ้ยดอกไม้พ่นพิษใจเย็นใจเย็นมาแล้วได้เวลาโกราแล้วงำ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 เอาไปให้หมดเลยไอ้พวกหมูติดปีกหมูบินได้ ไอ้คนยักษ์มานี่เลยมานี่มานี่หมั่นไส้ตั้งแต่ไซส์ S ละตอนนั้นตีมันไม่แตกสักที นี่ค้างคาว I am Batman ฉันคือแบทแมน อะไรคนละเรื่องแล้วนั่นนะ <laughs> โอ้ยจะนี่มันไซเอลเดี๋ยวก็ดีโอ้โหชิบหายจะตายจะตายจะตายอย่ามากัดเขาอย่ามากัดผมครับอย่ามากัดโอ้ ขอหนีก่อน อ่ะมาทางนี้ก็ได้ เมื่อกี้ผมสู้มันไม่ได้เดี๋ยวคนอย่าไปหาสู้นะ มันเป็นฉลามไซเอลเอ้ยไม่ใช่ฉลามมังกร ผมชอบเรียกผิดจังเลยวะแบบอยู่ๆก็เรียกมังกรเป็นฉลามก็เรียกฉลามเป็นมังกรแปลกเอ้ยเอ้ย ไส้แตกเลยโอ้ยไม่เป็นไรเราใช้เพชรทุบขึ้นมาเลย นี่เป็นไงล่ะเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมอู้มันจะตามผมอย่ามาตามได้ไหม ผมไม่ชอบเลยเวลาโดนตามเนี่ย โอ้ยดูมันเดินอ้าวอีกโอ้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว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 เราจะไปทางไหนได้บ้างวะนะที่มันไม่เจอผมต้องรอกูรัสใช่ไหมเนี่ยรอไฟรัสใช่ไหม รอเอาแล้วไม่มีอะไรกินด้วยไงประเด็นชิบหายแล้ว ไม่ก็กดคลามคลามเป็นไงล่ะคลามคลามเลยนี่แบบอลังการเอาเรื่องแบบคลามเลยเฮ้ออันนี้เป็นถุงเงินถุงทองเก็บแล้วก็จะได้เงิน เมื่อไหร่จะได้ไฟรัดวะเนี่ยอยากรอไว้อยู่นะเรียบร้อยมาแล้วผมได้ไฟรัดแล้วงำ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 จุบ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 ไฟรัชมาแล้วเผาให้หมดเผาให้เปรี้ยงเกลี้ยงกลางเอ้ยผมพูดภาษาอะไรของผมวะเนี่ยโอ้โห ในนี้มีอะไรน่ากินอีกหรือเปล่าครับผมอยากกินอันนี้มันคือเห็ดเหรอ ทำไมเห็ดมันเหมือนสีผมเลยอ่ะผมก็สีชมพูเหมือนเห็ดเลยนะแต่ว่าผมอยู่กับเห็ดนะบอกไว้ก่อนโอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ยหมูป่าหมูป่าเหรอฮะก็จะเป็นหมูป่าติดปีกเหรอมานี่เลยมาให้กินเลยนี่เอาค้างคาวอ่ะ มาอันนี้ชนไม่ได้อันนี้ต้องใช้ไซส์ L นะทุกคนถึงจะชนเหล็กได้โอ้ยทำไมมันจะมีดอกไม้พ่นพิษอะไรเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะตายอะดิ ชิบหายแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนว้าไส้แตกเดี๋ยวผมมาดูโฆษณาแล้วกันทุกคนมาชุบขึ้นมา บอกเลยว่ารอบนี้อ่ะผมจะไม่ตายง่ายๆเหมือนรอบที่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะโอ้มันคือกบดาบหักเหรอโอ้โห อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผมครับอย่ามายุ่งกับผมแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ออกจากไปตรงนี้วะเนี่ยมันวนไปเรื่อยๆทุกคนผมต้องหาทางออกแล้วแหละไม่งั้นผมจะโดนไอ้ฉลามไซเอลเขมือบเอาไม่ใช่หรอกอุ้ยนี่อะไรอ่ะน้ำวนเหรอว้าวโอ้โหแล้วอันนี้มันหนืดจังอ่ะแต่ว่ามันได้เหรียญนะง้ำเอาเดี๋ยวสุดท้ายเลยก็รีบออกได้ละโอ้โห ผมต้องไปตรงนู้นวะ ไม่เอาได้ไหมผมเจอฉลามไซเอลเอ้ยไม่ใช่ฉลามมันคือแมงมุมเอ้ยไม่ใช่แมงมุมแมงมังกรเออพูดผิดหลายรอบเลย งำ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  งำตัวนี้จะมีมังกรไซเอลผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยมังกรไซเอลผมหนีก่อนผมไม่สู้มันดูไม่ได้อือหือผมจะออกยังไงวะเนี่ยโอ๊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 ยจะตายเดี๋ยวเอาค้างคาวก่อนนะเดี๋ยวผมเจอมังกรอีกแล้วไซเอลไซเอลโอ้โหกินก่อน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  ตายรอบนี้ผมไม่ไหวละมันเล่นยากจังเลยอ่ะผมว่ามันเล่นยากกว่า Hungry Shark อีกนะทุกคน ง่ายได้สกอร์ทั้งหมด 232,000 กว่าโอ้โหได้เงินทั้งหมด924นะทุกคน ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันตัวนี้งำตึงตึงตึงได้มาเท่าไหร่มาดูกัน แตนแตนอ้าวมันโหลดอ้าวผมได้ที่16อยู่อันดับที่16ด้วยนะทุกคนแล้วก็ได้ ได้อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าผมต้องเล่นจนกว่าจะปลดล็อกฉลามเอ้ยไม่ใช่ฉลามมังกร2หัวโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย skin เหรอ โอ้โหปลดล็อก skin โอ้โห skin เหมือนแบบ skin คนรวยนั่นน่ะ skin มีโอ้โหมี2 skin ด้วย โอ้โห เทน่าดูนะผมว่าโอ้โหนี่มีโฆษณาอีกอ่ะเรียบร้อยนะโฆษณาจริงอ่ะตอนแรกมันเป็นการโปรโมทตอนนี้คือโฆษณาจริงๆกว่าจะหลุดพ้นจากโฆษณามาได้เป็นอะไรที่โคตรยากเลยทุกคนเกมนี้มีแต่โฆษณาและก็โฆษณาโอเคทุกคนคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิปหน้าเป็นฉลาม2หัวนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ฉลาม มังกรพูดอีกแล้ว ต่อไปผมจะรีวิวตัวนี้นี่เลยผมอยากรีวิวมากเมื่อไหร่จะได้เล่นวะเนี่ยต้องเก็บอีก100ให้ครบ100เพชรเพื่อที่จะปลดล็อกตัวนี้ฮ่าข้าโหดนะบอกไว้ก่อนเลยไอ้พวกมนุษย์ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย